สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม Flukii ครับตอนนี้เราก็มาอยู่เกม Mortal Kombat 1 นะฮะวันนี้ผมจะมาทำการ test นะนี่ครับโหมด Online นะว่าภูมิภาคบ้านเราเนี่ยจะสามารถเล่นโหมดนี้ได้ไหมมีคนเล่นหรือเปล่าตึงไหมอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวมา test ให้ดูกันที่จะเป็นการเล่น Online ครั้งแรกนะครับของเกมนี้นะเกมมันก็เปิดได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนก็อาจจะยังมีคนเล่นอยู่หรือเปล่าวันนี้ไม่แน่ใจนะมันจะมีระบบ rank นะก็ casual ก็คือแบบชิลๆนั่นเองงั้นเดี๋ยวเราไป casual ก่อนว่ามีคนเล่นหรือเปล่าเดี๋ยวเราดู view board ส่วนตัวผมก็ยังใหม่กับเกมนี้ยังไม่ค่อยตึงยังไม่ค่อยเก่งนะครับโหดูครับ <laughs> นี่ในภูมิภาคบ้านเรานี่เวลร้อยสี่สิบสามคือแม่งเล่นเยอะสัตว์อะโอเคก็เดี๋ยวเรามา test กันนะปึ๊บเราใช้ Omniman นะเดี๋ยวมาดูกันว่าหาห้องนานหรือเปล่าเป็นเวลาเอ่อสี่โมงเย็นเนาะสี่โมงเย็นจะห้าโมงเย็นแล้วนะครับมาดูว่ามีคนเล่นไหมนะอุ้ยเจอด้วยโอ้โหดูผมเจอทุกคนเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามรู้เรื่องโอเคเราแพ้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนแต่ว่าเราไม่สนนะนี่เราจะสนแค่ว่าชุดเนี่ยจะมีใครตึงนะผมหรือเปล่าดู <laughs> แพ้นะไม่สนนะดูชุดด้วยนะโคตรตึงแล้วเขาเล่นซินเดลด้วยนะแต่ ping ร้อยยี่สิบเอ็ดคือจะเล่นได้ไหมเนี่ยแม่งค้างเอาเรียบร้อยนะครับคือถ้า ping มันห่างกันมากเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะทุกคนจะเล่นไม่ได้นะทุกคนโอเคฝ่ายหาคนใหม่ต่อไปนะใช้เวลาหนึ่งนาทีเองนะการที่จะหาคนเล่นนะครับผมโอ้โหมาว่ะทุกคนเวลแปดเฮ้ยไม่แน่เราอาจจะมีหวังแต่เราไม่สนอย่างที่บอกผมไม่สนชนะแพ้นะอีกเรื่องนึงถ้าชุดไม่เฟี้ยวนี่คือเราชนะละนี่อะทุกคนดูดิมาว่ะครับจอห์นนี่เคสนะทุกคน
Johnny Cage, Omniman,
Omni-Man ไปก่อน
Sareena,
ซารีน่าแล้ว ก็คุงลาไปก่อนนะ
Kung Lao, Cage Mansion.
They don't make movies about heroes like me.
Because duh, you're the villain, bro.
มามาจะแหลกๆนะเพราะว่ามันใช้เน็ตนะครับให้นิ้วด้วยไงยอดนี่ชอบเลยดิ <laughs> ดูชุดด้วยไง
One.
ให้เกียรติชุดผมด้วยอุ้ยโดนได้ไงยังอุ้ยอุ้ยเรียบร้อยเข้าสู่เตาครับผมไปครับอุ้ยเรียบร้อยไปครับเขามือใหม่นะอาจจะง่ายนะครับทุกคนไปครับจับว่าวฮะทุกคนว่าวมีทุกคลิปแน่นอนไม่ต้องห่วงมานี่เลยกันเนี่ยมา อุ้ย เฟเทอร์โบ เอ้า <laughs> อะไรวะ <laughs> หัวกันแล้วนะ อันนี้ไม่รู้นะครับทุกคน งงอยู่ฮะ คือมีเต้นอย่างนั้นด้วยเหรอ แบบเลือกกดได้อะไรเงี้ย อันนี้ผมไม่รู้นะ เขาชอบกระโดดนะทุกคน มือใหม่อาจจะใช้ปุ่มอันนี้เขาเรียกอะไร ปุ่มลูกกิ้งกันนะ โอเค โอเคมีคอมโบด้วยว่ะทุกคน คิดว่าไงอะ ไปน้อง โอเคเบรกนะครับทุกคน ไปน้อง ลงต่อ ปึ๊บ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  let's go
Pointing.
นี่ครับมาข้างล่างทางข้างบนเลยครับกดดันนะ อือหือ อือหือ
Finish him.
ตอนแรกว่าจะบูทาลิตี้แต่ว่าวก็ไม่เป็นไรครับ
The realms are mine.
เอาว่ะ ยังไม่ชินกับคุงลาวนะผมพยายามจะกดดันเขาด้วยการแบบปาไอ้หมวกแน่นไปข้างล่างนะแล้วผมก็ต่อยข้างบนจะได้แบบ กันยากๆนะครับ โอ้ย โอ้ยอะไรวะเนี่ยงงอยู่ มานี่เลยไป let's go อุ้ยว้าว งงอยู่นะ เออเออเอออัดมุมทุกคนอัดมุม มาครับไปครับลุยฮะ โดนครับ ไปครับ <laughs> ไปครับผม ถอยมาเลยฮะถอยมาเลย <laughs> กดขำเลย เพราะมันอยู่ไกลอะ เรียบร้อยครับเขาใส่สุดคอมโบไง เราก็เลยสวนได้นะครับ ไปครับลุย let's go อืม ไปฮะต้องเบรกแล้วแหละ อ้าวเฮียแล้วกู <laughs> กดอยู่ <laughs> เอือ อ่ะไปฮะ อืม let's go เออ อือหือไปครับผมไว้ชีวิตเขานะครับนี่ไปฮะ
The realms are mine.
ไว้ชีวิตไว้ชีวิต ถือว่าใหม่อยู่
Omni-Man wins.
ไม่เป็นไรคือเกมมันยังใหม่อยู่คือแบบว่าเนี่ยเบลแปดก็ยังเจอนะครับทุกคนไม่ใช่ว่าเราจะเจอแบบว่าเฮ้ยโอ้โหเวลร้อยเวลร้อยอะไรเงี้ยนะอีกสักคนแล้วเดี๋ยวเราไปลองโหมด Rank กันว่า <laughs> ตึงแค่ไหนโอเคเวลสี่สิบหกครับทุกคนดูเรื่องตึงและ Omniman เหมือนกันด้วยประเด็นนะเอาแล้วโอ้ยชุดสู้พี่ไม่ได้เนาะพี่พูดเลย
Omni-Man.
Omniman เหมือนกันเนี่ย
Frost.
คุงลาว
Martian Man, is that you? No, this is more fucked up than that.
อืมมาเอาวะ
Round one, fight.
Omniman คือกัน เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อยไปครับน้องลุย แล้วก็เราโอ้ย โอ้ย โอ้ยไม่นะ โอ้โหโดนนะมาข้างล่างครับไม่รู้นะ ไปครับเบรกก่อน โอ้ย โอ้ย มาว่ะ โอ้ย อุ้ย ไปครับ ก็ถ้าโบรไปก่อน มันเบรกแน่ก็ไม่เบรกว่ะ เอาว่าตึงว่ะคนนี้ตึงก่อน นี่ค่อนข้างตึงนะ โอเค ไม่ไม่น่าจะตายนะเราต้อง combo ให้ติดนักหนึ่ง combo นะครับทุกคน โอ้ยลงพื้นก่อนไงประเด็นอะ มา
Round two, fight.
โอ้ย อือหือโดนโอ้โหโดนโดน โดนยับ ไปครับ ลุย ไปครับลุย ไปเอาอีกรอบ <laughs> ไปน้องจะเบรกไหม ไม่เบรกแตกแน่ อืมไม่เบรกก็แตกไปก่อน
Final round, fight.
อุ้ย เรียบร้อยครับก็กด skill นะ ก็สวนได้นั่นเอง ไปของเรา ครับมันมาจากข้างล่างแล้วข้างบนไงน้องน้องต้องเลือกกันนะอืม ไปครับ
Try to keep up.
ไปครับลุย แน่ใจ อ้าว <laughs> อะไรอะ
What a disgrace to your species.
เอา
Quitality.
<laughs> Quitality ก็
Omniman wins.
นี่คือแบบผู้เล่นอีกฝั่งนึงเขากดออกนะทุกคน เฮ้ย เอาเรื่องว่ะทุกคน เราตบเวลสี่สิบหกได้นะ ไม่ธรรมดาอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวเราไปลอง rank กันนะครับผม rank น่าจะตึงนะ อันนี้อะไรเอ่ย Combat League Item แล้วก็ Omniman ไป
Omniman. Kung Lao.
คืออะไรไม่แน่ใจนะครับ วันนี้ไม่แน่ใจนะคืออะไร โอเค หาห้องครับผมไป เดี๋ยวมาดูกันว่า rank เนี่ย หาห้องเร็วหรือเปล่า เออ มีคนเล่นเยอะไหม หรือว่าส่วนใหญ่เล่น casual กันนะ ภูมิภาคบ้านเราไม่รู้นะ เฮ้ย Connecting Match ว่ะทุกคน มาว่ะ เจอแล้วหรือเปล่า เวลสูงแน่เลย ส่วนใหญ่คนลง rank ก็น่าจะมั่นใจหุยเวลยี่สิบหกนะครับ น่าจะเป็นสกอร์เปียนซะด้วย โอเคไป เขาเพิ่งเล่นได้สองเกมใช่ไหม win สองแล้วก็แพ้หนึ่งนะ ส่วนเราศูนย์ศูนย์ทุกคน โอเค โอ้ไม่ใช่นะ เป็นนี่เลย นี่ดูชุดกูด้วย
Round one. Fight.
เอ๊ะ อุ้ยอะไร ไป จับไม่โดน ว้าว ใช้ skill อ่ะเพื่อน ใช้ skill ถ้านายถ้าฉันกันได้นายก็จะโดนนะนะ อือฮึโอ้โห ว้าวนะครับผมว้าวเอง เฮ้ย โอ้ย โอ้ย อือหืออื้อหือนี่ โอ้ย ว้าวเหมือนกันเนี่ย ไป จับ ดูเรื่อง กระโดด ปึ๊บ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 แล้วก็ปึ๊บไงทุกคน แล้วก็เทปตีมาก่อนไง แล้วก็กระโดด แล้วก็ทุบไง แล้วก็โดนไง เพราะว่าเราแบบไม่ทันไงครับทุกคน อุ้ยหายแล้ว กันข้างบน เรียบร้อย นี่ เอาดิ
Learn something.
Fight.
เรียบร้อยครับ skill <laughs> อือไปครับ เข้าสู่เราจะกดเบรกหรือไม่อย่างไรไม่รู้ ไปไปไปเรียกคุณเรา กัน โอ้โห ผมรีบไปหน่อยเมื่อกี้ผมรีบไปหน่อย รีบไปหน่อยนะครับ โอ้ยกด skill อ่ะ มันใช้ combo เดิมกับพี่ไม่ได้แล้ว พี่จำได้แล้วว่า pattern น้องคืออะไรไง ไปครับ อืม ไปครับ ไปครับ อืมว้าวนั่นเอง อ่าไว้ชีวิตไปครับ เฮ้
The realms are mine.
The realms are mine เฮ้ย
Omni-Man wins.
มา เล่น Online รู้สึกว่าเวลจับไวมากนะทุกคน
Round one.
เอ๊ะไม่ต้องดูอะไรกันละอุ้ยโอ้ยโอ้โหมันเป็น skill ใช่ไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจ เรียบร้อยครับ skill ครับ เราก็สวนได้ไง อุ้ย เรียบร้อยเขาติด skill นะครับ แล้วก็เป็นโอกาสของเรานั่นเอง ที่จะได้สวน กระโดดไปเลยแล้วก็ทุบ ต่อยจะจับยกไงทุกคน เขาจะไม่เบรกเลยเหรอ หรือเขาเบรกไม่เป็นผมไม่รู้
Be failure.
Round two, fight.
ปึ๊บ นี่ไงหลบไปก่อนเนี่ย <laughs> อุ้ย จับไปครับบินไปฮะทุกคน อัดมุมเข้าไปปุ๊บแล้วก็กดพุงลาว มาจากข้างบนไงประเด็นเมื่อกี้ แล้วก็ไปกันต่อไง โอ้ย โอ้โห อันตีครับกันไป easy แน่นอนจังหวะนี้ งัด ยก เปิดปูทาลิตี้ไปก่อน
Too slow, too weak, too easy.
Brutality.
ไป
Omniman win.
ตึงๆ brutality อ่ะอยากรู้ว่าจะได้แต้มอะไรมากเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับ โอ้โหสี่ร้อยห้าสิบได้เยอะมากนะครับ โอ้โห unlock อะไรอะไรเนี่ย reward รางวัล สองศูนย์ เด็กโอเพเดตไหมหรือว่ายังไงเด็กโอเพเดตแล้วกัน จี จี ครับคือในใจก็อยากเจอเวลร้อยอยากจะรู้แม่งจะสุดยอดแค่ไหนนึกออกปะ เวลหกเลยนะครับคือมือใหม่ใช่ไหม น่าจะเป็นเรปไท main ด้วยนะ โอ้ยมานี่ดูเป็นไงโอ้ย ไม่ใช่นะฮะเป็นอะไรนะ เดโกะใช่ไหม เท่อยู่นะครับ
Round one, fight!
อุ้ย ไปครับว่าว เราอะว่าวไม่ใช่เขา <laughs> อุ้ย ไปครับ โดดครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 เรียกคุงลาวต่อไปตาม step ที่ได้เรียนมาปึ๊บปึ๊บแล้วก็จับไง แล้วก็เหมือนเดิมทุกคนเข้าสู่เดิมของเราอัดมุมต่อไปเรียกคุงลาวต่อ ดบโชว์ด้วยเป็นไง หลบพิตายโชว์
Think, think!
โอเค
Round two, fight.
ไป ไปครับผมจับ ไปครับผมลุย ต่อไปปึ๊บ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 อืมสุดยอด <laughs> ใส่ยับ ใส่ยับ <laughs> เอาสุดไงทุกคนเขาปล่อยจอยแล้วแบบผมก็ไม่รู้
Brutality. Omniman win.
รู้เรื่องครับ อ๋อเขาเปลี่ยนเหรอเปลี่ยนได้อะ คือเขาจะตัดสินกันที่สองแมตช์ใช่ไหมผมไม่แน่ใจนะ อ่าน่าจะใช่ครับคือ สองแมตช์เหมือนรอบแรกก็แบบว่าเอ้ย แล้วอาจจะเพิ่งเคยเจอกันอะไรอย่างนี้ ไปกันต่อไป ไปครับลุยครับ <laughs> เปลี่ยนบ้างคอมโบ นี่เอานี้บ้างนะ อุ้ย อืม อุ้ย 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 ฮึบฮึบเอาดิ ไป ไปกันต่อ ไปครับ โอ้โห อันติมาจากไหน กันก่อน อุ้ย มันจับ มันไม่ใช่ต่อยนะฮะ โดนตีไปก่อนเรา ไปทับโบ อือเข้าหัวเต็มเต็มฮึบ ไป จับไม่ทัน โอ้ย โอ้ย ปุ๊บ ปุ๊บ มา ไปครับผม อืม เอาไปก่อน
Round two, fight.
อุ้ย เอ้า ชิบหาย กู <laughs> โอเค ไปครับผม ลุย โอ้ย ไป อุ้ย ยัง ว้าว โอ้ย โอ้ย โดนจับอีกแล้ว อุ้ย อึ๊บ จับ ไม่ทัน ว้าว ว้าวยังมีให้เห็นนะ อุ้ย โดนจับครับผม โอเค ไป อุ้ย อุ้ย ไปครับ ว้าว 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 แย้ว ว้าวแย้ว นี่ ไปครับผม ลุย
Your parents must be disappointed.
Brutality. Omniman wins.
สองร้อย เวลอัพไวมาก ได้ชุดใหม่ด้วย และชุดอย่างเท่ สีสวยมากครับทุกคน นี่ครับ ไป next open it โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเล่นโหมด Online นะครับ ผมมาลองให้แล้วนะ ก็คือตอนนี้ภูมิภาคของเราเนี่ยค่อนข้างหาห้องไวแล้วก็เล่นได้นะทุกคนใครที่อยากมาเล่นก็เนี่ยยังมีแบบคนที่เล่นใหม่หรือว่าแบบเล่นไปสักพักคือแบบว่าเราสุ่มเจอคนเวลร้อยเจ็ดสิบแค่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็เล่นไม่ไม่ได้เล่นด้วยนะครับเพราะว่าเหมือนปิงมันห่างกันแล้วแบบไม่แน่ใจนะแต่เอาเป็นว่าตอนนี้คือมีคนเล่นใหม่เยอะใครที่เป็นใหม่ก็เล่นไปพร้อมๆกันได้นะครับผมนี่ได้รางวัลมาก็ใส่สักหน่อยนะเป็นพิธีนะครับชุดแม่งโคตรเท่เลยโอเคคลิปหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยก็ติดตามผมมาได้แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมไปละสวัสดีครับ